เออไม่กี่โจ๊กว่าเพื่อซอยจัดเจน
ดังแรงมันนักอู้ก็แค่ไม่ ก้นแต่หนังก็ควังนิ่มนิ่ม
โอ้ไม่ไม่นิ่มคนไทยเราจบนักแน่นนิ่มนิ่มเปล่าเข้าใจไหมแก นวลร่วนแรงเปล่าเลยคนเราทำเล่มต้องทำให้กำข้าง จัดเจน
อืมแล้วแล้ว
กูวันกูถือว่ากูคนจ้าจ้างแกแกเคยกันรู้เลยว่ายอดต้องเมืองใต้นี่เป็นคนเป็นปรื้อเข้าใจไหม แน่นอน คำพูดปลอมๆไม่มีแต่ว่าจริงใจเข้าใจไหมครับ
จริงใจ
อ่า กูวันใดอบตทิ้งแล้วจะไม่คนปลอกกูดังหมดแล้ว เบียร์ไม่ใช่ยังอีเจอ
ไอ้ใจหนา
ว่าดังหมดละ
ใช่
ว่าลงอบตตึงวันนั้นนั้นกูไปนั่งกว้างคนนับกันแน่น ไอ้กูแกล้งกูวันก็ไม่ปล่อยกูทุกคนหนาแมนบอกเธอวะนู้ เดี๋ยวนี้กูนั่งกว้างก็นับกันแน่นยิงนับกูยิงเป้บอกโอ้แล้วกูหยัดแหมรับตึงบ้านกูจุดลูกตัดซ้ำพันนัดเดี๋ยวกูเดินโกตามผู้บ้านเลยแต่กูนู่ตกใจเนี่ยว่ากูได้อบตแล้วมันจอกแต่องค์พลได้กูใช่ไหมนั่นเลยนะอ๋อ ได้ไอ้ไอ้นี่ก็เราเวลาปลุกกันแล้วปลุกกันดิปลุกกันดิ ฮันนะ
ร้อยนะ เป็นอบตแล้ว
เอาไม่ธรรมดาเพื่อนนะคนเรามันอย่าดูโตกัน มึงกินนายมีอบตแล้วควรเป็นอบตแล้ว จัดงานบวชลูกเบาเปลี่ยนมึงจำได้ไหมแกว่าคนเต็มวัดเลยอ่านเออได้กำไรอ่านสามเบิ้ล การตุ้นรอยโต้เส้นเจ็ดเจ็ดแม่ม
ใช่
กูเลี้ยงเหล้าเลยในอ่านเหล้าเข้าเป็นเซมาแต่ละโดดเหล้าเคลียร์แล้วเมาได้ตีเลย โบในอ่านกินเหล้าคนกวดคนกวดไอ้โต้มาไหนไม่รู้ต้อยรถมาตึงจอด ก็เจอเรียนบ้านมาจากลานสกาซ่องกันรถยนต์เลยไอ้โบลูกบ้านกูแต่กินเหล้าคนกวดคนกวดเมาแล้วก็กินเรียนคนน้อยคนน้อยลูกบ้านไตรอยยี่ที่มาครัวเรือน ช่วยอ่านซบกลับหันละห้าร้อยแก่ซ่องแสนเลยมึงเลยนะ มันเบียนน่ะโย่เบียนไอ้โต
ร้อยจริงไอ้ทอง แสดงว่าความดังจริงใจนัก
แน่แน่นอน ฮะนะ
ร้อยจริง
คนเรามึงจำไม่ได้แกกันดวงดีแล้วดีรอด ตึงกูปีนี้ได้เมียเนี่ยกาดตามใจแกว่าปรึจำไม่ได้ฮะเนอ นี่แน่นอนปีทุรพลกับกูบอกไปฮะ
สุรพลกรรมการที่นี่
เออแกดูแลตั้งแต่เจ้า ปีทุรพล หรือไปจิตเข้าใจไหมฮะเนอนี่โกจักปากนั่งกลับมา เพราะนั้นแน่นอน กูดวงดีปีนี้ดีรอด
ไม่เคยช่วยตี
ไม่ช่วยตีตั้งแต่ปีไม่ขึ้นเดือนคนคลองอีเต้ยเลยจนขึ้นเรือน
คลองเงินจนขึ้นเรือน
อ๋อแล้วยังเรือนใครกี่ลังเดี๋ยวได้ขึ้นเหมือนกูอะจน เอาแต่ดันเรือนตันรุ่นตอนสายควันกว่าจนมอนในพอยเอาทำแน่นอน ของกูมีโอกาสได้ต้อนรับกูต้องกูไปจอย
จนไปเรือน
อ่า
แล้วมันคลองเพื่อ
กลองนี่จนไปบ้านกูตัวกลองแล้วเบียร์ยังอยู่ซ่องรอยในบ้านมันเกาเม็ดเลยแกมันกวาดเกลียงคลิปเลย
เห็นว่ากลอง
ไม่กลองเพื่อบอกมันโดนขึ้นรถเครื่องตรงนั้นเลยเปล่าเบียร์เล่นกูนับได้เบอร์ห้าเลยจะได้หลายวันเลยดิ แม่มแต่จนไม่ไปอดแล้วกูตั้งโลกตั้งเมียเลย นี่รวมไปต่อได้แล้วกูเจอไปนี่ว่าคุยตอนรับอยู่นี่
ร้อยเป
ไม่เกี่ยวทุกไปนานฮันเนอ
นกแร่จ้องป่าป้า จึงมึงอันคิดว่า เหี่ยวลูกสาวยักษ์
แน่นอนเลยเพื่อน น้องมาลีจ้างก็ยังไม่ให้ตึงควรรักอยู่นั่นแล้วถึงวันนี้มันบอกปากแล้วมันก็รักพี่โต้งเดี๋ยวแน่นอนเลย ฮันเนอแน่นอนเลย
แกตายห้องอย่างบาเด็ก หัวข้าวมันตุนแมวอย่างเบลอเลย
คนเรานะโตนะอ่อนหรือแค่รอยอย่าเล่กันเตะซี่ป้อม แต่เลือดลมต้องปีตองสมบูรณ์ หืม
ใครได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่เสียลักอ่ะเพราะปีจะแน่นนักแต่เรื่องจิกจัก
พูนพูนนะโอ้ เข้าใจไหม เรี่ยวแรงอย่างแกล้งมันพูนนะเลยจะพูนพูนในตึงว่าลำโพง
เออ ตึงและจองเออ ก้นเราอันความประมาณตุนมันต้องมี มึงกาแกมา องมันต้องได้กับองกามันต้องได้กับกา
ไม่แน่ขึ้นว่าเว้นหงแดบโซดาออกมาเป็นมาม่าคารุยเลย มันไม่แน่นี่ก็เราจะไปกินมากแต่ เว้นเพลงข้าวเช้าวัวได้กับกล้วยนาวาอ้อมลุยแม่ที่น้อยร้านต้มทอดเนี่ย แล้วได้กันปลื้มโยกแห้งกัน ก็ยังไงก็เรามันไม่แน่นี่คนยังไม่ได้คนก้อนหาคนไอ้ปัตตาลุงได้คนก้อนแขนกันเลย ไม่แน่นี่
อย่าดังขึ้นเหลาจัก
นี่เออ มันไม่แน่ไม่นอนมันจำนุ่นละเอียดนั่นที่ป่าไปโรป่าเคยมัน
อ้าว
แรงครั้งนุ่นกูแหล่แหล่ใจคนมันเราที่ไม่แน่คนเราไม่แน่กูรับอยู่ละป้อนต่อเจ้าเดี๋ยวใจมันแต่
นี่อย่าเพลดแล้วนะ
ไปนำมาบุญตรงนั้นเลยเลยกู
อ้าว
มึงเออคนเรามันไม่แน่นอนจำกูไว้แต่ มันไม่แน่นอน
ถึงมึงรักกับเด็ก
ก็รักกูรักจริงแกกูยอมรับ
นี่เออ ร้อยนะเขานะหัวเจ้าไปหนังหน้าหมาเลยไปหน้ารามไปตายร้อย
แลกข้าวอ่อนเลยเพื่อน กูก้าวไม่ได้กินครึ่งเดือนก็กูอยู่ได้นั่งแลกข้าวอ่อนนี่
แลกข้าวอ่อนบอกไปรามไปลาดหน้าตัวลุงนั่นไปเล่ตะก้ากันยังหูข้าวอ่อน กีมินว่าตื้อยังครอบแต่งตายโห้งครอบแล้วหลาน
เตียวเล่งเรื่องนี้จู้
ถึงมึงอันจีบเด็ก
เออกูพิมพ์นามบัตรเรียบร้อยแกไม่ใช่กูโบแล้ว
ยอดทองบางแค ป๋าทองบางแค ฮันเออ ป๋าทองบางแคล้างอัดฉีดมีคาแคบริการทั้งรถยกรถเครนรถลากมีครบที่ป๋าทองบางแค อย่างกี่กัน
มามากูเกี้ยนออกกูนี่ ไอ้ใจก็มาเติบนี่ตำรวจร้อยอยู่กูนี่ ฮันเออไปถึงหนังแรงตรวจรับหน้าโรงเรียนนั้นเลยถึงเด็กเลยเป็นยานนี่ว่าหรอ เออเป็นไงบ้างเด็กที่ร้านอ่ะดูแลกันยังอ่ะ เออดูแลลูกน้องกินข้าวด้วยนะอย่าให้ใครอู้หานตัดเงินเดือนเลยเออเดี๋ยว